สวัสดีครับน้องๆ เจอกันใหม่อีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะมาพูดกันเรื่องฉนวนไฟฟ้าและตัวนำไฟฟ้านะครับ ในครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้ทดลองต่อวงจรสวิตช์ไฟฟ้ากันนะครับ พอเราไปสับสวิตช์แบบนี้นะครับ ไฟฟ้าครบวงจรใช่ไหมครับ เพราะว่าไฟฟ้าเนี่ยมันเดินผ่านตัวนำไฟฟ้าก็คือสายไฟหลอดไฟสวิตช์แล้วก็กลับมาที่แบตเตอรี่ได้ครบวงจรนะครับ ถ้าน้องๆดูตรงนี้นะครับ พอเวลาเรายกสวิตช์เพื่อดับไฟเนี่ยก็คือ เจ้าแผ่นเหล็กตัวนี้ครับมันจะแยกห่างกันพอแยกห่างกันปุ๊บกระแสไฟฟ้าก็จะเดินผ่านไม่ได้ใช่ไหมครับ ไฟฟ้าก็จะดับจะดับไปถ้าเราทำให้มันแตะกันอย่างนี้ไฟฟ้าก็จะครบวงจรนะครับสาเหตุที่มันทำอย่างนี้ได้เพราะว่า เจ้าสิ่งที่ไฟฟ้ามันเดินผ่านได้เนี่ยครับเขาเรียกว่าตัวนำไฟฟ้าครับทีนี้วันนี้ลุงจะมาสมมุติให้ดูว่าเราจะถอดแบตเตอรี่ออกเอ้ยขอโทษแถวถอดสะพานไฟหรือถอดสวิตช์ออกไปนะครับ แล้ววันนี้ เรามี ตะเกียบ นะครับมีหลอดกาแฟ มีไขควง นะครับแล้วก็มี มีลูกกุญแจมาลองดูกันนะครับอย่างแรกเราลองก่อนว่า ลูกกุญแจนี้เป็นเป็นโลหะนะครับตัวนี้เป็นโลหะเพราะโลหะมีคุณสมบัติที่มันเงาแล้วก็นำไฟฟ้าได้เราจะมาลองดูว่าไฟฟ้าจะผ่านได้ไหมนะครับเราจะเอาลูกกุญแจวางไว้แบบนี้ แล้วเราก็จะเอา สายสีแดงนะครับ กับสายสีดำเนี่ยมาแตะที่กุญแจ นะฮะ พอแตะปุ๊บหลอดไฟสว่างเห็นไหมครับเห็นหลอดไฟสว่างไหมครับอ่ะให้ดูมุมนี้ นะครับ พอเราแตะเราเอาสายสองเส้นนี้แตะที่กุญแจ หลอดไฟมันสว่าง อ่าฮะ แสดงว่า แสดงว่ากุญแจเนี่ยเป็นตัวนำไฟฟ้า นะครับ กุญแจเป็นตัวนำไฟฟ้าที่ดีเพราะว่ากุญแจเป็นโลหะ เอาใหม่ถัดไป เราเอา ไขควงครับไขควงก็มีคุณสมบัติมันเงามีน้ำหนักนะครับแล้วก็จับแล้วก็เย็นเย็นมือด้วยไขควงเนี่ยเป็นโลหะ เราลองดูอีกทีหนึ่งแตะดูแตะที่ด้ามไขควงดูไฟฟ้าจะผ่านได้ไหมเนาะพอแตะปุ๊บอ่าไฟฟ้าผ่านได้นะครับ อย่างนี้ก็คือ อ่าไขควงเนี่ยเป็นตัวนำไฟฟ้านะครับไขควงเป็นตัวนำไฟฟ้า เอาใหม่ครับการทดลองต่อไป หลอดกาแฟครับ หลอดกาแฟเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับพลาสติกเนี่ยดูแล้วมันไม่มันไม่เงาเงาวาววาวเหมือนอย่างเหมือนอย่างโลหะนะครับ เรามาลองดูว่ามันจะนำไฟฟ้าได้ไหมเราวางหลอดพลาสติกลงนะครับ แล้วเราก็เอา สายดำแตะข้างหนึ่งนะครับของของหลอดกาแฟแล้วก็สายแดงแตะอีกข้างหนึ่งครับ อ่าหลอดไฟไม่ติดครับ หลอดไฟไม่ติดเราจะเรียกเราจะเรียกวัสดุที่ไม่นำไฟฟ้าเนี่ยเราจะเรียกว่าฉนวนไฟฟ้านะครับพลาสติกเนี่ยเป็นฉนวนไฟฟ้าไม่สามารถนำไฟฟ้าให้เดินผ่านได้นะครับน้องๆ อันถัดไปตะเกียบครับตะเกียบดึงดึงมาหนึ่งอัน นะครับ เอาตะเกียบวางลงนะครับแล้วก็เอาสายแดงกับสายดำมาแตะดูนะครับเฮ้ย ไม่สว่างครับ ไม่สว่างก็เพราะว่าตะเกียบทำมาจากไม้ไผ่ ไม้เป็นฉนวนไฟฟ้านะครับกระแสไฟฟ้าก็เลยเดินผ่านไม่ได้นะครับนะฮะ โอเคนะครับและนี่คือเป็นการทดลองว่า อะไรคือฉนวนไฟฟ้าอะไรคือ ตัวนำไฟฟ้านั่นเองนะครับทีนี้ลุงลองหยิบสายไฟมาอีกเส้นหนึ่งนะครับน้องๆเห็นไหมครับในสายไฟเนี่ย มันจะมีส่วนที่เป็นสีแดง สีแดงเนี่ยก็คือ ฉนวนไฟฟ้าเพราะมันเป็นพลาสติกนะครับแต่ตรงกลางของมันน่ะมันจะมีลวดทองแดงอยู่นะครับแล้วก็มีมีปลายที่เป็นคล้ายๆกับตัว วาย หรือเป็นก้ามปูอย่างเงี้ยครับ นะครับตัวนี้ครับนะฮะ ทีนี้ถ้าเราทดสอบมันนะครับ เราเอา เราเอาสายแดงกับสายดำเนี่ย มาแตะที่ก้ามปูของสายไฟสองเส้นนี้สองของสายไฟเส้นนี้นะครับ ปุ๊บหลอดไฟจะสว่างนะครับเห็นไหมครับ แสดงว่ากระแสไฟฟ้าเดินได้เพราะอะไร เพราะเราแตะที่ปลายก้ามปูมันซึ่งข้างในมันจะมีโลหะนะครับซึ่งเป็นตัวนำไฟฟ้าอยู่ข้างใน มีเป็นไส้เป็นไส้ทองแดงแล้วกระแสไฟฟ้าก็จะครบวงจรได้แบบนี้ อ่านะครับ นะฮะแต่ถ้าเกิดว่า เรามาแตะส่วนที่เป็นสีแดงนะครับส่วนที่เป็นสีแดงนะน้องๆนะครับลองแตะดูนะครับแตะสีแดงตรงนี้ มันไม่สว่างครับ เพราะว่าพลาสติกสีแดงที่อยู่ข้างนอกเนี่ย มันเป็นฉนวนไฟฟ้าครับกระแสไฟฟ้าไม่สามารถเดินผ่านได้ ดังนั้นเวลาเขาทำสายไฟอะครับน้องๆเขาจะต้องมีมีทองแดงเป็นโลหะ ข้างในนะครับเป็นตัวนำไฟฟ้าแล้วเขาก็จะหุ้มด้วยฉนวนพลาสติกสีแดงแบบนี้นะครับเพื่อให้เราสามารถที่จะจับได้หรือ เอ่อเอาไป ต่อรวมกันแล้วมันไม่แตะกันนะครับเขาเขาก็เรียกว่าจะเรียกมันว่าเป็นสายไฟครับนะฮะ โอเคครับ วันนี้ก็เรียนรู้เรื่อง ฉนวนกับตัวนำไฟฟ้าไปแล้ว หลอดกาแฟเป็นอะไรครับน้องๆหลอดกาแฟไม่นำไฟฟ้าหลอดกาแฟเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็พลาสติกเนี่ยก็เป็นฉนวนนะครับไม้ไผ่ ไม้ไผ่ไม่นำไฟฟ้านะครับก็คือฉนวนไฟฟ้า ส่วน ไขควง กับดอกกุญแจนะครับไขควงกับดอกกุญแจเป็นโลหะนะครับโลหะเนี่ยนำไฟฟ้าได้เราจะเรียกว่าตัวนำไฟฟ้านะครับโอเควันนี้น้องๆรู้จักละครับว่าตัวนำไฟฟ้าคืออะไรนะครับฉนวนไฟฟ้าคืออะไรเดี๋ยวตอนต่อไปเรามาพบกันนะครับสวัสดีครับ